อคติ อคติแปลว่า การลำเอียงในปัจจุบันเนี่ย ซึ่งอคติ ที่เราใช้กันเนี่ย เราก็จะมีชอบ มีชัง มีกลัว มีหลง ถ้าเกิดว่าชอบก็เรียกว่า เรียกฉันทาคติ กลัว หรือว่าชัง ก็จะมีชื่อเรียกต่างๆกันไป ถ้าเกิดว่า ชังก็เรียกว่า โทสาคติ ถ้าเกิดว่า หลงไม่รู้ก็เรียกว่า โมหคติ หรือว่ากลัวสิ่งต่างๆก็เรียกว่าภยาคติ ฉะนั้น จุดหลักก็คือ ชอบพอใจ ชังไม่ชอบใจ หลงคือไม่รู้ แล้วก็กลัว เพราะว่าเกรงอิทธิพลอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นเมื่อ การกระทำอะไรก็ตามเนี่ย เมื่อ มีบุคคลที่หนึ่ง มีบุคคลที่สอง มีบุคคลที่สาม มันก็จะเกิดการชอบบ้าง ชังบ้าง หลงบ้าง กลัวบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้น อะไรแต่จะเป็นเครื่องตัดสินให้เรา ไม่เอ็นเอียง ไปทางฝั่งนี้ ไปทางฝั่งโน้น ตัวที่จะเป็นเครื่องตัดสินก็คือ ยุติธรรม ยุติ ธรรมะ ยุติที่ธรรมะ ยุติที่ ธรรมะคือสิ่งที่รักษาซึ่ง สภาวะนั้นไว้ สภาวะที่ทรงไว้ ตรงนั้นเนี่ยก็เรียกว่า ธรรมะ ฉะนั้นยุติที่ธรรมะก็คือถือธรรมเป็นใหญ่นั่นเอง การที่เราถือธรรมเป็นใหญ่ก็คือถือความเที่ยงธรรม ความซื่อสัตย์ ความซื่อตรงนี่แหละ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั้น ไม่เอ็นเอียงไปทางชอบ ไม่เอ็นเอียงไปทางชัง ไม่เอ็นเอียงไปทางกลัว ไม่เอ็นเอียงไปทางหลง เพราะไม่รู้ การหลงเพราะไม่รู้ก็คือบางครั้งบางคราวอาจจะ มีคนมาบอกมากล่าว อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น ก็ทำให้หลงไป หรือว่าด่วนตัดสินใจไป โดยไม่มีการสืบหา โดยไม่มีการสอบความ ดังเนี้ยเราก็จะต้องพินิจพิจารณาอย่างรอบคอบรอบด้าน ฉะนั้นยุติเที่ยง ยุติอยู่ที่ธรรม นี่แหละก็คือถือธรรมเป็นใหญ่ ถือความถูกต้องธรรมะจริงๆก็คือความถูกต้องนั่นแหละ ยุติที่ความถูกต้องนั่นแหละ เมื่อเรายึดถือความถูกต้องอะไร มันก็ไม่เกิดมีได้ เอียงมันก็ไม่มี ลำเอียงเพราะชอบก็ไม่มี ลำเอียงเพราะชังก็ไม่มี ลำเอียงเพราะกลัวก็ไม่มี ลำเอียงเพราะหลงก็ไม่มี ดังนั้นการที่เราจะทำอะไรก็ตาม เมื่ออยู่กับคนหมู่มาก ตรงเนี้ยต้องยึดถือธรรมเป็นใหญ่ จึงจะสบายใจทั้งตัวเราเองและผู้อื่น และผู้ที่เกี่ยวข้อง